ประวัติส่วนตัว นางสุนิษา จันทร์ศิริ ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านพนอม เกิดเมื่อวันที่ สามสิบ พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหก สมรสกับนายสมพงษ์ จันทร์ศิริ มีบุตรธิดาด้วยกันทั้งหมด สาม คน ประวัติด้านการศึกษา จบการศึกษาระดับชั้นประถมศึกษาที่โรงเรียนบ้านพนอม ระดับชั้นมัธยมศึกษาที่โรงเรียนว่านใหญ่วิทยา ระดับประกาศนียบัตรวิชาการศึกษาชั้นสูง วิทยาลัยครูสกลนคร ปริญญาตรีเอกประถมศึกษา มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช ประวัติการรับราชการ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ได้รับการบรรจุแต่งตั้งดำรงตำแหน่งครู ที่โรงเรียนบ้านนาดีหนึ่ง จังหวัดมุกดาหาร พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ย้ายดำรงตำแหน่งครู ที่โรงเรียนบ้านนากระเสริม จังหวัดนครพนม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ถึงปัจจุบัน ดำรงตำแหน่งครู ที่โรงเรียนบ้านพนอม จังหวัดนครพนม รวมอายุราชการ สี่สิบสองปี
ดอกเหลาเรือจ้างลำเก่าไว้เกษียณบรรจุแต่ทางเป็นหอยเกวียนอาศัยห้องเรียนตามศาลา เงินเดือนหลักพันจนปัจจุบันหกหมื่นกว่าสอนศิษย์ให้หูการศึกษาหลังจบปริญญาจากวิไล ครู ยึดจรรยาบรรณขยันฝึกฝนวิชาการเป็นครูรุ่นเก่ารุ่นตั้งบ้านเอาการเอางานบ่ติดรู้ สิ้นเดือนกันยาต้องโบกมือลาจ กอาชีพครูอยู่บ้านซื่อๆได้ บ่บู นอชีวิตครูไว้เกษียณ ลาละเดอคำว่าที่เชออาจารย์แขวนชุดกากีที่ภูมิฐานรอดูผลงานลูกศิษย์ได้ ดี บ่ต้องเป็นห่วงจะเดินรอยตามพ่อหลวงผู้มีครูรุ่นลายคลามวางชอกเสียทีภูมิใจอีหลี ที่มาเป็นครู ลาละเดอคำว่าที่เชออาจารย์แขวนชุดกากีที่ภูมิฐานรอดูผลงานลูกศิษย์ได้ ดีบ่ต้องเป็นห่วงจะเดินรอยตามพ่อหลวงผู้มีครูรุ่นลายคลามวางชอกเสียทีภูมิใจอีหลีที่มาเป็นครู บ่ต้องเป็นห่วงจะเดินรอยตามพ่อหลวงผู้มีครูรุ่นลายคลามวางชอกเสียทีภูมิใจอีหลี ที่มาเป็นครู